ตึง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 
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านสำหรับ
ต่อไปนี้
พบกับรายการ
ม่านแดง และสิ่งที่ทุกคนจะได้รับชมต่อไปนี้ โปรด
การ
ใช้จักรยาน วิจารณญาณ
จักรวาล
วิญญาณ
และ
สังขาร
การรับชมพอโอ๊ย อะไรมาในแนวไหนเนี่ยวันนี้
สวัสดีค่ะพบกับกี้ซอสอบซอย
พบกับดิฉันค่ะแม่มณี
และชื่ออะไร
อะไร
น้องมะนาว
ก็อ่านแม่มณีกับน้องมะนาวนะคะวันนี้
วันนี้จะมา reaction นะคะ
G I D L นะคะกับเพลง
กับเพลงวา
ฮาวา
วา
ฮาวาปะ
วา ต้องต้องเอาตัว H ไว้ไว้ในลำคอ
อ่ะ
วา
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 นะคะกับเพลงเอ่อเพลงฮาวาฮาวา
บอกก่อนว่า G G G I D L นี่พี่ก็ไม่ค่อยติดตามนะ
อุ้ยแต่ก่อนก็ไม่ติดตามต้องบอกว่ามาตายเพลงเอ่อเพลง Lion
Lion เหรอ
Lion เคยฟังไหม
เคยฟังเคยฟังเคยฟังแล้วแต่ไม่เคยดู เอ็ม วี
แต่ดีมากมามา Lion แล้วก็มาเพลงอะไรต่อมาสักเพลงหนึ่งที่แบบมีเอ่อภาพหน้าปกเป็นหนามเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อรู้สึกรู้สึกว่าใน G I D L นี่มีนักมีคนไทยด้วยคนหนึ่งปะ
เพราะคนไทยแปลว่า
อิสระ ดังนั้นกดไลค์กดติดตามอิสระ Channel ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คนไทย
คน
เพราะคนไทยแปลว่า
อิสระ
อิสระ
โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลยนะคะ
ไปค่ะ
ไปไหน
ไปดู
โอเค
เออ
อย่า
차디찬 한겨울이 덮친 듯 yeah. 시간은
ฉันชอบเมคอัพมาก
ใช่
มาแล้วค่ะหนึ่งชุดผ้าห่ม ชุดผ้าปูที่นอน
เกาหลีอะแต่งหน้าแบบไหนก็
อ๋อยสวัสดีค่ะแม่จิน แม่จินมามาในชุดมาในชุดแตงโมนะจ๊ะ
เหี้ย
เนี่ยเห็นไหม วงเนี้ยจะมีแบบดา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 
นี่นี่คนนี้หรือเปล่าที่บอกว่าเป็นคนไทยอ่ะ น่าจะนะเนี่ยคนนี้แหละผมแดงนี่แหละ
สวยมาก
โอ้ยคนนี้สวยคนนี้สวยคนนี้สวย โอ้ โอ้ยชอบไปนี่โอ้ยชอบไปนี่ชุดอะ
เออเวอร์ เป็นแค่ชุดสีขาวชุดชุดชุดนอนชุดนอนแบบว่า สมัยแบบเหมือนวิกตอเรีย
อ่ะดูดูใช่ดูคิดไม่เยอะดูดูดูคิดไม่เยอะแต่คิดมาแล้ว
เออคิดมาแล้วน้อยแต่มาก
ใช่เรียกแต่โก้ไฮแฟชั่น
못다운 원망도 훨훨 타리
อ่ะสกอตต้องเข้าแล้วนะคะละหนึ่ง
ลังนกหนึ่ง
들은 꽃길을 주려 밟지 하늘 풀이라 다시금 봄을 누리라. 추억은 모조리 불이나 걸음이 돼 찬란한 꽃을 피우리라.
สวยจริงๆคนนี้สวยนะ
สวย วงนี้มีแต่คนสวยๆนะเอาจริง
เออจริงๆเนี่ยให้ดูดิ
เอออีดอก เออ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  ทีมอะไรเนี่ยกงกรรมหรืออีดอก
เลิศพันมือก็มา
แม่ชุดชุดทีมกงกรรมชุดยายย้อยชุดอีเลนู
โอ้ยเลิศ แล้วใส่ลายดอกทุกคนนะแต่คนละดอกอ่ะ เออเห็นไหม
เบอร์อีดอก อ่ะ ผ้าผ้าลาย อะไรนะ ลายหมากฮอตเมื่อกี้
อะไรมาฮอต
สิ้นคิดมาก
โอ
เออเออ้เออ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 
ย
แคทนิสเอเวอร์ดีน
<laughs> หญิงสาวผู้มากับไฟ
เออฉันฉันชอบฉันชอบบล็อกนี้
อุ้ยอุ้ยเลิศ
การแบบซ่อนหวกหน่อย
ดูเป็นในเนี้ยดูเป็น
จบอีกควายจบแล้ว
จบเหรอ จบเหรอ จริงเหรอ
<laughs> จบแล้ว
จบอย่างนี้เหรอ
ทำไมหลอดตัดอารมณ์ฉันจังเลย
เฮ้ยจบจริงๆอ่ะ
เอาแม่
โอ้ย
ยังสั่นหวกอยู่แม่เมื่อกี้แม่ดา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 
ไม่แต่พอแต่เมื่อกี้ดีนะไม่พอเปลี่ยน
พอแคทนิดแคทนิดแคทนิดมาปุ๊บโอ้หรือว่ารังนกตรงนั้นคือ
มีความฮะมีความ อะไร
นกที่แคทนิดมันไอ้นี่หรือเปล่า
อีกาอีกาไม่เห็นอีกาเหรอ <laughs> แหม
<laughs> เอาละ อุ้ย แต่ฉัน love ฉัน love ความชุดกงกรรมชุดแม่ย้อย
กูก็ว่า ใช่ใช่ใช่
มันหนึ่ง
ชุดชอบชุดขาวด้วย
นี่แหละค่ะถึงเป็นที่มาของคำว่าคนไทยคือแปลว่าอิสระเพราะแม่จินก็สามารถเข้าไปอยู่ใน เอ็ม วีเกาหลีได้
ใช่ค่ะแม่จิน <laughs> กินด้วย มาในชุดแตงโม
มันคือมันคือแม่จินเลยชุดแตงโมเลยเขียวแดงอะ
ใช่เขียวแดงถูกแล้วก็แบบ ตัดหน้ามา
โอ้ my god แม่จินเลยแม่จินต้องเข้าแล้วหนึ่ง
จริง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 
ดีอีตรงรังนกไม่เป็นเต่างอย <laughs> ไม่อย่ามูลลี่สิแต่สวยนะยอมรับเลยว่าสวย
ไม่สวยยอมรับว่ายอมยอมอ่ายอมรับว่า comeback come comeback ครั้งเนี้ยอ่าซิงซิงเกิลเนี้ยยอมรับว่าโอเคดี ดีในอ่าการร้องการร้องยัง ก็ยังคงความ ไอ้นี่เหมือนเดิมเพราะว่าพี่เคยฟังไลออนแต่ไม่ไม่ดู เอ็ม วี
การร้องของนางคือนาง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 จะมีโทนเสียงที่แบบหลบแต่สูง
ใช่หลบแต่สูงใช่
งงไหมมันมันมันจะมีมันจะมีเสียงหลายเส้นมากในในเพลงเขาอ่ะ
เหมือนเขาเหมือน
พอหลบใช่ไหมแล้วเขามันก็จะมีเสียงแบบเสียง
เหมือนเสียงประสานเสียงประสานเสียง voice
เออเสียง เสียงไวขึ้นมาที่เป็นโน้ตสูงขึ้นไปซึ่งแบบ
อ่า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  อ่าใช่
มันไปกันอย่างเงี้ย
มันเมื่อกี้พอลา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 คนนึงก็จะสวนฮ่า
มันทำได้ไงวะ ลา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 
ลาลาลาใช่ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆมันเป็นการประสานเสียงที่แบบว่าดู
มันมีเสน่ห์นะมันแล้วมันเป็น character ของวงนี้เลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
คือแบบลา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 
ดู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 เป็นแบบเหมือน ออกโอเปร่าหน่อยๆแล้วก็แบบว่า
เออใช่ออกไปด้านหน่อย
ส่วนท่าเต้น อ่าท่าเต้นถือว่า
ถ้าเต้นชอบนะมันดูเคลียร์ดี
มันดูเต้นไม่ยากแล้วก็ดู
เออ
ดูแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะดูไม่ใช่ไม่ใช่ท่าที่จะต้องแบบว่าออกมาแล้วจะต้องแบบใส่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันเนี้ยคือคือการเต้นที่ฉลาด
อ่า ใช่แล้วก็เสน่ห์แล้วก็
น้อยแต่มาก
น้อยแต่เรียกแต่ก็ high fashion
ยากยากแต่ง่าย
<laughs> พอพอเปลี่ยนแต่ว่าพอ เฮ้ยเวเวลาเขาเปลี่ยน blocking เขาเปลี่ยนดีนะ
<laughs> เปลี่ยนดีเปลี่ยนสวย
เมื่อกี้ตอนตอนตอนเต้นท่าเนี้ยตอนใส่ชุดแดง
ซ่อนหวก
ใช่แล้ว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 เปลี่ยน blocking อ่ะทีแรกเป็นวงกลมนะแล้วก็สลับกลายกลายกลายเป็นเลขแปดเว้ยนี่แบบเฮ้ยอีดอก
ใช่ ทำดีนะ
คือแบบเออทำดีทำดีเนี่ยดีนี่ดีเฮ้ย เอ็ม วี นี้ให้
ให้
ให้เปิดม่านเปิดไปเลยค่ะฉันชอบ
ฉันก็ชอบค่ะ
ใช่โดยโดย
ทุกอย่างลงตัวเนาะชุดเชิ้ตนั่นนู่น
สวยสวยสวยด้วย ทีแรกมีความคิดว่า ออกแนวจีนออกแนวแบบ
แต่มันผสมหลายอย่างมากเลยนะมีญี่ปุ่น
ผสมทางเอเชียใช่มีญี่ปุ่นด้วย
มีญี่ปุ่นมีไทย
จีนเออใช่มีมีไทยเป็นชุดแม่ย้อย <laughs> เป็นชุดยุคแบบว่า ยุคแม่ย้อยยุคกงกรรม
<laughs> สวัสดีค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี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 ทางอ่าอะไรนะทางแบบยุโรปขึ้นไปที่แบบมีปิดหน้า แล้วก็แบบมี
ไม่ใช่ยุโรปเพราะว่าเป็นอะไรนะเป็น
เออเอออาหรับอาหรับปะ
เอออาหรับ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 
เอออาหรับเออใช่อาหรับอาหรับอาหรับ อีดอกรู้ก่อน
อาหรับ
<laughs> นั่นแหละเออ
แล้วก็ชุดสีขาวอ่ะเป็นสไตล์แบบเหมือนชุดนอนสมัยแบบ
สมัย
วิกตอเรียนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าไม่ใช่วิกตอเรียนว่ะ
มา อ่ะไม่ใช่ก็ได้
ไม่มันเป็นสมัยโรมัน
เออไม่รู้
เหมือนสมัยโรมันเพราะว่ามันจะเป็นข่าวเป็นข่าวที่แบบนี้แล้วก็แหวกขึ้นมานี่ถ้าไม่มีกางเกงข้างในนี่คือใช่เลยแล้วก็แล้วก็ถ้าแบบว่า
แล้วหล่อนรู้ไหมว่าข้างในกางเกงไหม
ข้างในมีกางเกงเพราะว่าฉันเห็นตอนตอนเขาเต้นแล้วเขาสะบัด
จริงเหรอ
ที่แรกฉันใช่ถูกมึงหล่อนไม่สังเกตหรอ
แต่มันเป็นแขนซ้ำนะ
มันจะมีท่า ฮะ
แขนซ้ำนะแม่
ใช่ถูกมันเป็นแขนจำแล้วก็ไม่สมัยสมัยก่อนสมัยก่อนชุดชุดในยุคโรมันมันจะเป็นแขนมันจะจำตรงนี้แล้วก็แบบว่าเป็นพาดมานี้เป็นภาพนี้ผู้หญิงใช่ไหม
อืม
แล้วก็ช่วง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 หลังยุคโรมันที่พัฒนาขึ้นมาแล้วเขาจะเริ่มมีแขนขึ้นมา เริ่มเริ่มเริ่ม
อ๋อก็คือว่านักแสดงยุคโรมันก็คือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีแขนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็จะเริ่มมีแขนมีมีมีแขนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เริ่มแบบว่าพัฒนาไปสู่ยุคเรเนซองส์ยุคอิตาลีเป็นอิตาลีเป็น เอานู่นไปทางฝรั่งเศส คือมันมีการพัฒนาของชุดนั่นไงถูกปะเออนั่นแหละ
มันเริ่มลงลึกเกินไปแล้วค่ะแล้วมันเริ่มยาก
เออเออพอพอเรื่องเรื่องประวัติศาสตร์นี่ไม่ได้เลยนี่พูดจริงบอกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่หมายไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้นะสมองอะไม่ได้
ไม่มีความรู้ หน้าตาหน้าตาดูโง่ขึ้นมาทันที
ให้นะนี่ว่ามันกลมกล่อม เอ็ม วี นี้ให้
เอออันนี้นี่ก็ให้
เนาะ
นี่ให้ให้ให้เปิดม่านไปเลยค่ะเปิดม่านออก
ดังแน่นอนเพราะว่า ที่ไหนมีแม่จินที่นั่นคือดังดังเสมอ
<laughs> พอแม่จีนอยู่มาทุกยุค
แม่จินอยู่ทุกยุคไม่มีใครสามารถฆ่าได้
ใช่แม่จีนมาทุกยุค ใช่เพราะว่าขี้ตัวเบเบ
คิดตัวตันลาลา
ขี้ตัวตาลาลา
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป G I-DLE กับเพลง ฮะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่มณีและก็น้อง
น้องมะนาว
ค่ะขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมสิ
ฮะ
อย่าลืม
อ๋อ อย่าลืมนะคะคนไทยแปลว่าอิสระ
แล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ซับตะไคร้
กด
ให้ฮะ
แล้วก็กดไป ยังไงสิโอ้
กด กดไปเลย
<laughs> ทำไมแม่
กดออกไปเลย
ทำไมแม่มาบะบีมาบ่อยจัง
เออเออแม่มาบีบมามาก่อน
แล้วก็ออกไปแล้วก็ออกไปออกไปออกไป
อย่าเพิ่งออกไปค่ะกลับเข้ามาก่อนเนาะพูดเล่น
ยังย้ำคำเดิมนะคะว่าคลิปทุกคลิปที่ลงในช่องนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ความคิดเห็นคนเรามันพื้นฐานไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะสำหรับน้องสำหรับน้องที่ว่าอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะหรือเด็กๆหรือเด็กๆนะคะคลิปนี้มีคำหยาบ
มีคำหยาบและหยาบมาก
หยาบหยาบโลนและหยาบมากนะคะอย่าเอาไปทำตามนะคะ
ใช่ ใช่
สำหรับ character พวกพี่นั้นนะคะพวกพี่เป็นเอ่อ แอล จี บี ที คิว นะคะซึ่ง character พวกพี่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนี้
เป็น แอล จี บี ที เหรอ
ฮะ
นี่น่ารังเกียจ
อี น่ารังเกียจเนาะ
พวกมีเพศ
อุ้ยตายแล้ว อุ้ย react ครั้งที่แล้วยังดูแบบว่ายังดูพอดชินอยู่เลย
เฮ้ยใครก็จะดูเฮ้ย
อะไรก็ไม่รู้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสด
สวัสีดีค่ะ
ค่ะ ลา
ผิดเพศเหรอ
แล้วนะ
ผิดเพศ
ลาลา
เฮ้ย
ลาลา
ผิดเพศ
ลาลา